ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างครับผม นี่ครับ จำได้ไหมครับคันที่ผมมาถ่ายครับ คันนี้ที่เปลี่ยนหัวครับเปลี่ยนหัว ใส่เครื่องใส่อะไรใหม่ครับนี่ครับ ถ้าใครจำได้ครับคันนี้ครับ ทำเสร็จสวมหัวใส่อะไรเสร็จครับผม ปิดเลยครับคันนี้ครับลูกค้ามาดู จบเลยครับรับจบเลยครับคันนี้ นี่ครับขึ้นรถเกี่ยวขึ้นแมคโครสองร้อยได้ครับ นี่ครับใหญ่ๆครับผมคัสซีหน้าใหญ่ นี่ครับซับประมาณนี้ครับ ซับรางประมาณนี้ครับผม นี่ครับ ซับใส่ประมาณนี้ครับสองเพลาครับ บัว
คันนั้นก็สิได้คันนี้
นี่ครับรถสวยอยู่ไม่นานครับ รถสวยรถสวยอยู่ไม่นานครับนี่ครับ กระบะน่าจะออกจากคันนี้ครับ นี่ครับ กระบะ กระบะน่าจะยกลงจากคันนี้แล้วก็เอามาใส่คันนี้ครับนี่ครับ ทำช่วงใหม่ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ เหลือแค่เก็บสีครับ นะของดีของสวยอยู่ไม่นานครับยกหัวเสร็จ ตอนสภาพตอนยังที่ไม่ได้ยกหัวเขาก็ไม่น่าดูเท่าไหร่ครับ นะครับสภาพหัวก็ประมาณนี้ครับลูกค้ามาเจอปิดไปเลยครับ ปิดทันทีครับนี่ครับ งานหัวงานคัสซีช่างเล็กครับนี่ครับงานวางหัว นี่ครับงานโหลดหัวให้ต่ำลงครับ โหลดหัวให้ต่ำคัสซีงานถ่างงาน ซ่อมงานดัดงานแปลงครับเปลี่ยนหัว เปลี่ยนหัวเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนคัสซีครับงานโดยช่างเล็กครับ หมดครับช่างเล็กครับ คันนี้ลูกค้ามาเจอปิดเลยครับจบ กาอากาศครับคันนี้ครับ สวยๆเลยครับคันนี้ ของดีของสวยอยู่ไม่นานครับ ประมาณนี้ครับคันนี้ ช่วงล่างใหญ่หรือว่าคัสซีใหญ่ครับคัสซีใหญ่ ขึ้นสองร้อยขึ้นแมคโครขึ้นรถเกี่ยวได้ครับคันนี้ครับ ลูกค้าสั่งสเปคก็จัดให้ครับนี่ครับยกกระบะลงจากคันนี้ครับมาใส่คันนี้ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับของดีของสวยอยู่ไม่นานครับนี่ครับ ครับเอากระบะจากคันนี้ขึ้นมาใส่คันนี้แล้วก็ทำสีใหม่ก็จบครับผม ลูกค้า เอาเงินมาวางจบเลยครับ ไม่มีอะไรมากมายครับนี่ครับประมาณนี้ครับผม ของดีของสวยมันก็อยู่ไม่นานครับ นี่ครับเจ้าฮิโนเมกาครับ สั่งสีสั่งอะไรได้เลยครับ ทันใจครับไม่ต้องรอนานครับประมาณนี้ครับผม นี่ครับสองเพลาด้วยครับหายห่วงครับผม นี่ประมาณนี้ครับ ของดีของสวยอยู่ไม่นานครับ โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็มาประมาณนี้ครับ